ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็อยู่กับผม I am Samurai คนนี้นะครับผม วันนี้ก็ Mount and Blade Warband mod gokujo อี พี ที่หนึ่งครับ ไปเริ่มกันดีกว่าครับผม โอเค สำหรับใครที่ เล่นยังไม่คล่องนะครับ ก็ เล่นตามผมได้เลยนะ ผมอาจจะเล่น mod นี้แบบว่ารอภาคสองนะครับ รอภาคสองแปลไทยหรือไม่ก็ รอ mod gokujo ภาคสองแปลไทยเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเล่นแบบเป็นซีรีส์ยาวๆเลย ตอนนี้ก็คงแจก mod กันไปยาวๆก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ช่วยกดไลค์ก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ ใครชอบใจก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อยากให้ผมทำอะไรก็บอกกันได้นะครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกกันได้ครับ บอกบอกกันไว้ได้นะ ผมไม่อะไรอยู่แล้ว โอเคก็ขอไปความช้านะครับ ปกติตอนนี้มันจะ ต้องโหลดนานนิดนึงนะ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นมอดนี้ก็ ตรงนี้มันไม่ได้หน่วงหรือแหลกอะไรนะครับผม ไม่ได้บั๊กอะไรด้วยนะ คือมันต้องรอหน่อยนะครับตรงนี้ จะช้าหน่อยสำหรับมอด gokujo โอเคครับมาแล้วครับ โอเค เราก็จะเป็นผู้ชายนะครับผม พ่อแม่เราเป็นผู้สูงส่งเลย ท่านได้เรียนทุกอย่างเกี่ยวกับโลกใบนี้หลายปีก่อนท่านคือ ผู้ใดรับใช้เลเมียไว้ครับ เมื่อท่านเป็นนม ท่านคือขุนนางต่างจังหวัดละกัน แล้วก็เอาเกียรติยศเลยครับผม พร้อมแล้วไปในอาทิตย์อุทัยกันเลย โอเค นี่สัญลักษณ์นี้ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมก็ ปรับตามผมไม่ได้เลยนะ เน้นเดินเร็วแล้วก็ฝึกตานะครับผม แล้วก็ ทักษะรักษาบาดแผลนะนี่ โอเค นี่ลดการบาดเจ็บด้วยนะครับผม โอเค แล้วตั้งชื่อไปเลย เอายามินะครับผม ยามิไปเลย รักษาดาบมือเดียวไปเลย โอเคครับ หน้าตาผมก็ยังไม่ปรับอะไรบ้างนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว นี่แต่น่าน่ากลัวไว้หน่อยนะครับผม น่ากลัวไว้หน่อย ทรงผมอันนี้โอเคแล้วนะครับผม แต่เปลี่ยนสักหน่อยก็ดีนะ โอเค นี่หน้าเราแบบน่ากลัว หนวดเคราก็เอานิดหน่อยครับนิดหน่อย นี่เอานิดหน่อย นักรบจะไม่มีหนวดเคราได้ยังไง โอเค เราไป อิเซะก็ได้นะครับไปอิเซะกันดีกว่า โอเคมาแล้ว ผมจะขอปรับความยากนิดนึงนะครับพอดีปรับไปเยอะเกินนะ เดี๋ยวแบบมันจะต้องเล่นยาวนะครับพอดีเราจะมันจะยาวเกินไปยืดเยื้อ ก็พอสมควรพอนะครับพอได้สนุกกับเกม โอเค นี่ นี่หนวดหนวดเราแบบ เท่มากเลย โอเคเราก็จะไปช่วยทัศพ่อค้าดีกว่าไปช่วยทัศสึดีกว่า รวบรวมกำลังพลกันดีกว่าครับผม นี่ไปตามหมู่บ้าน ไปคาเมยามะกันดีกว่า ใครจะรวบรวมไปพล ถ้าสร้างกองทัพที่ไม่มีใครเหมือน นี่ ญี่ปุ่นต้องเป็นของข้านะครับผม เจอโจร กูเจอโรนินสาวอีกแล้ว จะสู้เขาได้ไหมเนี่ยเขามีน่าจะมีกันเยอะนะ โอ้จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย ได้อยู่มั้งสองคนเอง อืม อุ้ย โอ้มันแทงท่าเดียวเลยเว้ย อืม ช้าไป ช้าไป เจ้าจะช้าไปเราติดทันไม้อีกสาวน้อย สาวน้อย อืมเขาไม่ชอบสั่งงานผู้หญิง แต่ถ้าจำเป็นก็ช่วยไม่ได้ โอเคจ้างชาวบ้านมาครับผม เออ ได้ของไม่ดีมาเลย ได้เสื้อตัวเดิมมาเลย แค่แค่เปลี่ยนสี ฮากามะอะไรนิดหน่อยตรงนี้ โอเคเราไปตีโจรกันดีกว่า ไป ลุยหัวขโมย โอ้บาดเจ็บเลยไปสู้เมื่อกี้ ได้ของก็ไม่คุ้มค่าแต่บาดเจ็บไปอีก เฮ้ยโจรอยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่ข้างอยู่เบื้องหน้านี่เอง ตามเข้ามาสหายข้าจะพาพวกเจ้าไปฆ่าศัตรูของพวกเจ้า โอ้ จ้า เรียบร้อยอุ้ยโอ้ไม่ตายด้วย เออ เออตายเสีย ตัดคอมันไว้ข้า ไป อุ้ย อืม โอเค <laughs> ชนะเป็นของข้า นี่ เรามีบอลออกใช้แล้วครับตอนนี้ โอเค skill ละ up ละ up รักษาแผลแล้วก็โอกาสรอดของชีวิตของทหารนะครับ โอเคไปไปหมู่บ้านต่อไปไปมัตสึทากะดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำการยึด ปราสาทนะครับผม เมื่อไปผมเราพร้อมแล้ว โอเคเราจะเดินทางไปไหนกันดี นี่เราไปนี่ดีกว่าคิโยสุ แถวนั้นน่าจะมีโจรฝีมือดีนะครับให้เราฆ่า แต่ก่อนอื่นแต่ก่อนอื่นเราต้องไปช่วยจับโจรก่อนนะ ช่วยพ่อค้าจับโจรก่อนนะครับผม พ่อค้าอยู่ไหนแล้วนี่ไง ทัสึ ร้อย หาค่าโจร เนี่ยนะ นี่ ฆ่าพวกโจรถอยหมดเลย พวกชั่วเอ้ย ลุยฆ่ามัน ฆ่ามันให้หมดทุกคน นี่ บุกเข้าไปเลยทหาร นี่พนอของเรา พนอไม้ไผ่ครับผม ก็เลยมันเดินเร็วจังเนี่ย สงสัยผมลืมอัพค่าวิ่งเร็วแน่เลย ช้ามาก เฮ้ย ฆ่ามันฆ่ามันให้หมด เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ย ฆ่ามันฆ่ามัน เย้ ศึกนี้เราก็ได้ชัยมาอีกครา โอเค อย่างเงี้ยมีพันธนูใช้แล้ว พันธนูหัวเมงนะครับผม เอาพันธนูหัวเมงมาใช้ก่อน ขายของกันดีกว่าตอนนี้ คลังเราเริ่มมีของมาขายแล้ว ธนูธนูธนูนี่อ่อนมาก โอเค เราจะไปโควานะกัน พลปืนโอดานี่เป็นปืนที่ดีนะครับ แล้วก็อัพง่ายมากเลย แค่เราอัพจาก ฐานชาวบ้านเป็นอัพขั้นเดียวก็เป็นพลปืนได้เลยนะ ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆไปเลย นี่เราไปพลปืนแล้วเราจะไปช่วยน้องชายของทัตสึกันดีกว่านะครับผม โอเคเอามาห้าคนเลย ไปกันเยอะๆ จะได้ไม่เหงา นี่ครับ ขอเร่งความเร็วไปหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค โจมตี โจมตี นี่มีควงดาบด้วย มีควงดาบ ลุยเลยนะท่าน โอ้ โอ้โห ดูศัตรูสิ ศัตรูใส่เกราะแน่นหนาเลย เราเป็นแค่ชาวบ้านกิ๊กก้องนะครับผม แต่เราลุม ลุมด้วยจำนวน ก็น่าจะได้อยู่ ไอ้พวก กระจอกเอ้ย อืม ฆ่าพวกมันให้หมด ช่วยน้องชายของเราซื้อกัน เอ๊ะ ขายบาร์นี่ จอกเอ้ย กระจอกเอ้ย ไป ลุย เฮ้ย อะไร ผม ผมเสียเรื่องการหลบธนู นี่ ดู เออฮะ ไม่โดนหรอก โดนหรอก ข้าน่ะแข็งแกร่ง นี่ ตีหลังมันตีหลังมันเรียบร้อย โอ เค <laughs> ชัยชนะเป็นของเราอีกแล้ว โอเคน้องชายโอ้นี่น้องชายของทัตสึเนี่ย โอ้ดูเราดิแบบโอ้โหโคตรเอา โอเคไป ของไม่ค่อยดีแล้ว แต่เถอะ เมื่อเราได้เงินเราจะไปซื้อม้ากันสักตัวนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกันยาวๆ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค นี่ไง เป็นพลปืนเลยนะครับผมโอ้ง่ายมาก พลปืนโอดาฝีมือดีซะด้วย ดอยแล้วไปบอกท่าซื้อกันดีกว่า ช่วยน้องใจของเจ้าไว้ได้ เฮ้ย ใครเนี่ยซิดเหรอ แวร์ buy me a drink แวร์ไปเลย ชวนเข้าเป็นพวกเรียบร้อยครับเสียไปสามร้อยบาท โอเค ไปดีกว่า ถ้าสึลาพาเราไปไหนเนี่ย ไปก่อกบฏอะไรสักอย่างแน่เลย เราไปใส่ใจครับ โอ้โหพวกนี้ใส่เกาะเต็มตัวเลย ช้าไป ช้าไป อืมช้าไปบ้า โอ้โห โอ้ย อย่า บ้าเอ้ย โอ้โหระบาดเจ็บอีกแล้ว อ่ามาดีสักตัวนะครับแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันดีกว่า สามร้อยแปดสิบบาทโอเค ขายของไปไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม นี่ เรียบร้อยแล้วพักสักหน่อยนะครับ เลือดเราน้อยแล้วเราตาย เดี๋ยวเราไปโควานะกันดีกว่า แล้วก็ไปล่าโจรแถวนี้เอาดีกว่านะครับผม นี่ไง เห็นโจรละ โจรมาละ นี่เรือเราหกสิบเจ็ดละ พร้อมลุยครับผม พระกบฏ ลุยเลย ไม่มาเราไม่กลัวแล้วครับผม เราแพ้เราจะตายใครจะเลือกเอา นี่เรามีม้าแล้ว โอ้โหผลเปิดแล้วก็โหด เราแค่ต้องระวังศัตรูนะครับ อืม ศัตรูมันก็มีปืนไง พวกนี้ยิงแม่นมาก พลาดทีนี่มีเตกแน่นอนครับผม บานี่ลงนรกไปก่อนแล้วกัน อืม ตาย โอ้ย เฮ้ยชื่อเกือบไป อุ้ย โอ้โห ตีแรงมากเลย เดี๋ยวไปเสริมกำลัง โอเค เออ ชัยชนะเป็นของเรา ศึกคราวนี้ยากหน่อย แต่เราก็ไม่ได้เพลี่ยงพล้ำนะครับผม นี่ดูหน้าเรา อืม เราตายไปสี่เลยล่ะ ก็โอเคนะครับ เราได้ของมาใช้ ของก็โอเค ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีจนเกินไป อย่างน้อยเราก็ได้ชุดเกราะที่ดีไปใช้นะครับผม เอามาเป็นทุนในการ ดำเนินเรื่องของเรา โอเค คนนี้เราจะเก็บไว้ก็แล้วกัน ขอซื้อตามมาสักคน เนี่ยเราจะไปคามิยามะกันดีกว่านะครับผม หาทหารเพิ่ม เมื่อกี้เราเสียไปไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เอามาห้าคน โอเคครับ เราจะ รักษาการ การรอดชีวิตของฐานแล้วก็ความอึดนะครับผม ไป ตัวละครจะได้มี power โอ้โห พวกนี้มันเยอะเกินไปแล้ว ต้องถอยก่อนนะครับ ถอย อันนี้เราต้อง กินปลาน้อยอย่างนี้ แปด แปดคนเถอะ โอเค โอเค รู้เรื่องครับผม สั่งบุกเลย สั่งลุย สั่งลุย อ้าว เราติดลม ติดลม โอ้ปลานี่วิ่งมาไม่ดี แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้ามาตัวเดียว เพราะผมไม่ใช่พวกเล่นทับไม้ละ เล่นทับปืนนะครับผม ปืนเนี่ยมันมันที่สุดแล้ว ปืนเป่าหัวพวกนี้ดีกว่า โอ้โห เดี๋ยวมันยิงเราโดนนะ เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งราย ผมนี้ยิงแม่นมากนะครับผม ไม่ควรเข้าใกล้แล้ว ตอนมันจ่อปืนมาแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ตายด้วย บาย เออเฮ้ย โอ้โห เกือบไปจะชิวเกือบแตก เพราะว่าเรา โอ้ ไม่โดน ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย แย่เลยแบบนี้ โอ้ยตัวนั้นมันจะล่อเราให้ได้ จับปืนแล้ว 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 โอ้ย เกือบไป เกือบไป ตาย เฮ้ย เอ้ย เออฮะ สงครามต้องมีการสูญเสียบ้างเป็นธรรมดา อือฮะชนะ ตายไปหกแล้ว เราสูญเสียค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยนะครับเนี่ย แต่อย่างน้อยเราก็ได้ปืน ปืนมาแล้ว เราไป สร้างทัพปืนใหม่ดีกว่า ถ้าพอกไม่น่าจะ work นะครับ ตัวพวกนี้ยิงละลายหมดแน่นอน แต่ถ้าทับปืนนี่ มันไม่น่าจะมีฝีมือขนาดยิงทับปืนเราได้ พวกนี้มันไม่มีกลยุทธ์นะครับ เป็นแค่พวกโจรโง่ ถ้าเราหา ทหารดีๆแล้วก็กลยุทธ์ไปสู้กับมันเนี่ย ก็ไม่น่าไหว พวกมันนั้นไม่ไหว แต่เราสบาย ช่วยชาวบ้าน ขาผู้โจรถอย พวกพระกบฏเอ้ย เป็นพระได้กับกบฏซะงั้น โอ้โห เราก็บาดเจ็บแล้วนะ จริงๆไม่ควรสู้แล้ว ควรไปพักผ่อนตอนนี้ แต่ทำไงได้ครับ เป็นชาวนา โดนลุมขยี้อย่างนี้นะ ก็ต้องไปช่วยเป็นเรื่องธรรมดาครับผม เห็นศัตรูมีไม่เยอะ แค่โดนมันยิงร่วงก่อนแค่นั้นก็พอครับผม โอ้โห นั่นเธอไอ้นี่กันมาละ เรียบร้อยหนึ่ง สอง โอ้โห จับปืนออกมา ติดหัวไปหนึ่งเฮ้ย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  ปืนไม่มีเป้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ลืมเปิดเป้ายิงว่าแล้วทำไมมัน สมจริงเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ จะตายเอา เดี๋ยวเพราะว่าถ้าผมแบบเซียนจริงแล้วเดี๋ยวผมค่อยทำแบบ เล่นแบบอ่า ไม่มีการช่วยเหลือแล้วครับ ไม่มีเป้าไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ไม่น่าไหวนะครับ ดูจากสภาพแล้วไม่น่าไหว เออ ฆ่ามัน อืม ถลงมาได้หมด โอเค ชนะครับผม เราเสียพลหอกไปคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปสร้างพลปืนของเราก่อน หัวขโมยนะ ครับ เราจะไปนานากากุเตะ ในหมู่บ้านนากากุเตะกัน ขออนุญาต time skip เวลาไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะชักช้าน่ารำคาญ โอเค เอามาหกคน ก็นี่ ไปดูพวกหัวขโมยอัพทหารกันก่อนนะครับ skip เวลาไป โอเค โอ้โห เรามีสามร้อยเลยเลย อ๋อ นี่ พวกไดจินอยู่ข้างๆนะครับ เขาเลยมาช่วย มาช่วยเราต่อสู้ ดู โอ้โห เป็นภาพที่แบบดีเลย ทหารเยอะ ธงผิวสวัย แล้วก็มีไดจินเพียบ แต่ว่าศัตรูของเรานี่ มีแค่โจรโง่ๆ เกาะก็ไม่มี ช่วยไม่ได้ครับ ในเมื่อเป็นโจรแล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะตายอยู่แล้ว เย้ ตาแล้วไม่อัพเลยนะครับ ไม่ได้ลุยเลยเมื่อกี้ แต่จินเอามาพุ่งแทงแป๊บเดียวก็หมดแล้ว พระกบฏสิบสอง โอ้โห สิบสองคนเลย ถอยยาวๆครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันที่คิโจสุก่อนกันแล้วกัน เมืองของโอดะโนบุนางะเลยเมืองนี้ โอ้ ปิดปิดปิด ไปละไปละ โอเค พักก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องพักผ่อนก่อน ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเกิดศึกสงครามกันแล้วนะครับ ตระกูลต่างๆเริ่มเปิดสงครามกันแล้ว เดี๋ยวพอเราสบโอกาสดีๆนี้เราก็ เข้ายึดสักปราสาทหนึ่งแล้วก็ยึดไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม อ๋อไหนดีนะ ผมเลยการวิ่งเนี่ยนะเผื่อตกม้าตายอะไรอย่างงี้ โอเคครับผม ไปกันเลย ไปกันต่อดีกว่า ไปหาพวกโจร เราต้องระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าแบบมันลุมเราอะไรจบเลย เฮ้ย พระกบฏห้าคน โอเค สองเป็นสิบ โอ้ ห้า ห้า เยี่ยมไปเลยครับ สั่งบุกเลยถ้าแค่นี้ เฮ้ย อืม ผมว่าเกือบเมื่อกี้มองไม่ทัน เฮ้ย มันจะ มันจะยิง มันจะยิง จะยิง มันจะยิง มันจะยิง มีห้าก็จริงแต่ถ้ามันถือเคียวอย่างนี้เราก็ ไม่หันเข้าเหมือนกันนะครับ โอ้โห เฮ้ย นี่มันเก่งมากเลยนะ นี่ถ้าเราเข้าไปเราก็ มีแตกกันนะแต่เข้าไปมั่ว โอเค ไม่ยิงด้วย ไอ้จังง้างทำไมที่ไม่ยิง เอาเมื่อกี้ยิงไปแล้วล่ะ อ๋อ ควันไม่ขึ้นนะครับ ตกใจนึกว่าไม่ยิง โห ถ้าบ้านเราตายไปสี่เลยเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจ้างใหม่เอาก็ได้ ที่จะไปตอนนี้คือฐานเราต้องแข็งแกร่งเป็นระดับแรกนะครับ ไม่งั้นมีแตกแน่นอน ไม่งั้นจะพากันตายย่อยยับกันทั้งกองทัพครับ เดี๋ยวเราจะต้องตั้งรับแล้ว ไม่งั้นเราเสียเปรียบแน่นอน โอ้โห เราเป็นป่าด้วย ป่าไม้ มาตั้งทัพตรงนี้ โอเค ผมลุยเอง เฮ้ยมัน โอเค มันตาย โอเค เดี๋ยวลุยเอง คนเดียวน่าจะเอาอยู่ โอ้ย มันยาวระยะเวกแกว่งมันยาวเกินไป เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย ตาย เดี๋ยวเพิ่ง หมดนี้นะครับ สำหรับใครที่เล่นต้องระวังด้วยนะ เหมือนพอเราตายนะ อ่า มันจะนี่ครับ ค่าประสบการณ์จะถูกลดนะ นี่ เราก็ต้อง ก่อนที่จะถูกลด เราก็ต้องไปกดส่งทหารออกนะครับ ส่งออกตัวละครนะ ส่งทหารบ้าเลย ส่งตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอถูกลดแล้วเราก็กดนำตัวละครเข้ามา แบบนี้นะครับผม โอเค อันนี้ถือเป็นการสอบไปแล้วกันครับ ผมจะไม่ตายละ จะพยายามไม่ตาย จะเล่นแบบว่า save ตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แบบอยู่บนหลังม้าอะไรเงี้ย จะไม่ตายครับ เพราะถ้าตายเนี่ย เราจะสูญเสียกำลังรบไปเลยนะ พอเราเป็นกำลังรบที่สำคัญนะครับ ในช่วงแรกเราไม่ควรจะตายนะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ โอเค แต่แล้วว่าทหารเราก็อัปเกรดครับ มีตายไปบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับ สงคราม การสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดาครับ เราทำอะไรไม่ได้นะ ครับผมก็สำหรับวันนี้ครับ mod gokujo เกม mount and blade warband EP หนึ่ง นี่ก็ขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามกัน อี พี ต่อไป ครับผมก็ขอบคุณครับผม